นี่ตรงนี้ นี่ นู่นนู่นแบงค์ไม่มองเลยอ้าวนู่นมองนี่มองข้างบนนู่น
มองเถอะมันทำอะไร
เดี๋ยวดู
อย่ามองฉัน
เดี๋ยวมันหมดพอดีอ่ะ ไหนอ่ะ
นู่มดไปเลยในตัวตัด
ขอบคุณ
มาอะไรนั่นแหละนี่
แอนนี่
โน่นะท่าน ไปเลยเลย
มันนี้แต่มันขึ้นมันเลย เล่นโหลดชัก แต่งดูในทีวีอ่ะ นี่มาดูทีวีดูทีวีเอาดูทีวีเอาเยอะ เออ ดูในทีวี
โจรจับ Happy New Year 2026
ประมาณ26นะ แก่อีก1 ปี
Happy New Year
Happy New Year
2026
2026
แข็งเก่งๆนะห้ามดื้อแล้วห้ามโวยวายแล้วนะ
เก่งแล้วครับ
ทิ้งไว้หมดปี 68
ทิ้งไม่ได้ครับ
เราต้องเป็นคนใหม่แล้วนะ
อืม มานี่แหละนี่
มันนี่แหละนี่มันนะ
มานี่ ทำคนใช้คลิปทีวีครับ
มันทำใต้คลิปของเขา
ทำคอนเทนต์ทีวีเลย
เออ
ได้เลย
มานะ
เออนี่อันนี้ก็สวย
ก็ยังเด็กดูนี่ ของเรามันใช่
เราเคยไปแล่พวกในเป็นร้านเวอร์แต่ก้นเยอะเลยมาก่อน
คนไม่เดินเดินไม่ไหว
ก็ปิดน้น
ก็ปิดนั่นแยกราชประสงค์
เรา แล่มาก่อนแล่บุญพันพุดมั่งหมดแล้วมั่งจุดกัน สวยนะ
อันนี้ที่ไหนอันนี้
เป็นนั่นเวอร์
เป็นท่านเวอร์ มาเป็นท่านเวอร์มันกว้างนะตัวตึงนะ มันทำ
แม่เขาดาว
มาดาว
แม่จุดพลุ
อันนี้มันจะจกมันจะท้อนนนๆเห็นไหมน่ะด้านโน้นน่ะ อันเล็กๆนะ ดูในทีวีดีกว่าเนี่ยอันนั้นมันไม่เมื่อกี้มัน ซุกมันเนียนใจ
หมูมาแล้วอะไรเนี่ย
มาดูเนี่ย มันเอาไปแลกก็เข้าดาวกัน ถึงเลยแบบมุกกระทาไม่ต้องทำไงแต่ทำแต่เจ้า ทำไงกินได้แต่ยินไง มันดึกแล้วเที่ยงคืนเลย
ถอดไกลบ้างว่างั้น
ผมมันว่าทำกับมันคอยลบมากินถึงกับ
ถอดไกลเออ เออ
เห็นไหม
แม่โรงภาพยนตร์ SF World Cinema
ตรงเนี้ยมันมี
เออ
แต่ว่าตรงเนี้ยไม่ได้ดูแต่ก็
ไอ้ปีแบงก็อีไอ้นั่นไอ้นี่ไงก็อีไทยเลยโทรศัพท์ก็เลยไม่ เรื่องของเรื่องก็อีไทย วิดีโอก็
แม่เซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
ไปห้างครับ
ครับผม
นี่
Happy New Year
Happy New Year
อืม แน่ดูดาราได้ใหม่ๆนี่อะไรนี่เกาหลีเหรอ
คนไทย
คนไทยเหรอ
T-Pop คนไทย
ดูหน้าเหมือนเกาหลี
ก็เดี๋ยวอยู่มันในนี่เพนในหน้าตาเนี่ย
อืม
เซ็นทรัลเวิลด์ครับแม่
ครับ
อืม